อะไรช่วงนี้เนี่ยเขาก็มี challenge กันด้วยนะใครที่อยากพลาดนะครับเดี๋ยวผมมาเล่ากันให้ฟังนะสำหรับ challenge โดยกิจกรรมนี้มีตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายนถึงวันที่ 5 กรกฎาคม 2565 นะเข้ากิจกรรม challenge นี้เนี่ยเพียงถ่ายวิดีโอโชว์ช็อต kill เท่ๆพร้อมใส่ภาพ Kill and Death ไว้ช่วงท้ายคลิปอัปโหลดขึ้นช่องโซเชียลเลยเสร็จแล้วแล้วก็พูดเชิญชวนนะครับให้ผู้ชมเนี่ยดาวน์โหลดเกมตามลิงก์ใต้วิดีโอพร้อมชวนให้เข้ากิจกรรม challenge โดย1ช็อตเนี่ยเท่ากับ 10 โกรางวัลมูลค่ารวมเนี่ยกว่า 10,000 ดอลลาร์เลยนะใส่แฮชแท็ก farlight84smash1000 ใน description ใต้คลิปพร้อมกับภาพสถิติควรให้เห็นเลข Kill and Death ด้วยนะอันนี้จะดีมากนะสำหรับ challenge นี้ใครที่อยากเล่น challenge นี้ก็อย่าพลาดเด็ดขาดเลยแล้วกัน สวัสดีครับ ผมนนท์ครับพี่ดีครับผม แม่ เราไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวยิงมานานนานตั้งแต่พวกนู้นนะสมัยก่อนพี่บงบีบีอะไรเงี้ยใช่ป่ะพอเป็นเกมโทรศัพท์มันก็ไม่ได้เล่นเลยจนมาถึงเกมนี้ farlight84 ดูตัวละครก่อน ความสวยงามมึงดู โอ้โห สุดยอดอ่ะ <laughs> มีหุ่นยนต์ด้วยนะเว้ยเห็นไหมซ้ายมือเป็นหุ่นยนต์เนี่ย
สวัสดีครับ
เกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมแนว Battle Royale นะเกมมือถือมาใหม่กันเลยทีเดียว ซึ่งจะเปิดให้โหลดเล่นกันในวันที่ 21 มิถุนายนเดือนนี้นั่นเองคือเกมนี้เนี่ยเป็นเกม Battle Royale ที่แบบมีหลายหมวดมากไม่ว่าจะเป็นหมวดแบบ map เล็กๆหมวดใหญ่ๆ map ใหญ่ๆอะไรเงี้ยแม่งเรากูโคตรชอบสโลแกนเกมนี้เลยขยี้พวกมันให้หมดขยี้มันด้วยอาวุธของเราขยี้มันด้วยอาวุธติดเกราะขยี้พวกมันด้วยฝูงเจ็ตของเรา ขยี้อย่างเดียวเลยเกมเนี้ยผมบอกให้นะ farlight84 ชอบขยี้ซะด้วยดิ ขยี้ในมือถือซะด้วย เดี๋ยวเราไปซ้อมๆหน่อยแล้วก็ไปดูบรรยากาศเกมนะว่าเป็นยังไง farlight84 เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเกมที่แบบ อาวุธไฮเทคเต็มเลยนี่ดู เข้ามาแล้วก็มีคนเอาปืนยิงกูก่อนเลยเอานี่มันอะไรวะเนี่ยดูเก็บปืนกัน ยิง อุ้ยจะปุ่มยิงโอ้โหเฮ้ยแต่ปืนล้ำๆค่อนข้างเยอะนะอันนี้น่าจะเป็น snipe ป่าวะ ไม่ใช่ snipe อันนี้ไม่ได้ติดกล้องนะ อ่ะ snipe เลยแต่ไม่ได้ติด scope ไง เป็นไง ดูปืนดูเอฟเฟกต์ปืนก่อน มาแบบล้ำยุคล้ำสมัยเลย เนี่ย ล้ำแม่งลองนี่เป็นไงขยี้พวกมันได้ฝูงเจ็ตเฮ้ยแต่เจ็ตเราเท่นะเว้ยไง เจ็ตผมเป็นสีเขียวเราโอ้เจ็ตคนอื่นมันเป็นสีส้มอ่ะ อันนี้ก็เป็น map ของเกมนี้นะเนี่ยแนวเราย่อก็ต้องโดดร่มมันก่อนแต่นี่เราแบบมาเป็นฝูงเจส โอเค mark ไว้แล้วเราก็โดดเลยดูการกระโดดมันเท่มากเกมนี้ ด้วยความที่ไฮเทค อ๋อดูดิ เป็นไงมึงดู อี โหแม่งเครื่องเจ็ตกูมาแบบแสงไอ้นี่เลยอะอุ้ยแต่คนลงเยอะว่ะคนลงเยอะนะตรงเนี้ย โอ้โหแม่งมาเป็นเหมือนดาวตก <laughs> ดู ภาพในเกมนี้บอกเลยว่า สวยงามมากนะเดี๋ยวเก็บปืนกัน จริงๆก็ชอบเล่นปืนแบบพวกแนว M ทรง M4 อะไรเงี้ยเฮ้ยมีคนมาเดี๋ยวยิงก่อนเดี๋ยวค่อยโม้ยิงก่อนโอ้ยมีคนจุก เฮ้ยเราเป็นลูกซองเหรอวะ เรามีเกาะเรากดเกาะไว้เรากดเกาะไว้ คือเกมนี้แม่งมันมีทั้งเกาะมีทั้งสไลด์มันสามารถสไลด์ได้ด้วยนะนี่เนี่ยนี่ดูนี่เห็นไหมใช้เครื่องเจ็ตในการเคลื่อนที่แต่มันจะสไลด์ได้แค่ไม่กี่ครั้งนะอันนี้ตัวละครแต่ละตัวก็ความสามารถไม่เหมือนกันอย่างอันนี้มันสไลด์ได้3ครั้งอะ เนี่ย เห็นไหมมันรูด3ครั้งเมื่อกี้มีคนเดี๋ยวยิงก่อนค่อยมาโม้ไหม เฮ้ยเอาปืนรัวได้ไหมปืนรัวได้ไหมอันนี้ปืนอะไรวะเนี่ย อันนี้มันจะเป็นปืน snipe นะเนี่ย โอ้โห เล่นของยากซะด้วย เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิง มีคนยิงมีคนยิงแป๊บนึงแป๊บนึงมีคนยิง ระเบิด อันนี้เราหายตัวเหรอวะมันมองไม่เห็นเราอะ เฮ้ยเขามองไม่เห็นเราอะ หายตัวได้ด้วย เฮ้ยโคตรเก่ง ไอตัวนี้มันหายตัวได้แน่เลยเนี่ยอยู่ดีมันมองไม่เห็นอะ แล้วกูก็ยิง ให้หมด โอเค เดี๋ยวปั๊มพยาบาลก่อน ก็จะมีปั๊มพยาบาลนะปกติแล้วก็มีเพิ่มเกราะด้วยเห็นไหม สังเกตเกราะเราก็เป็นสีฟ้าอันนี้เราใส่ได้แค่2ช่องนะ เราไอต้องหาเกราะที่มันใส่ช่องได้มากกว่านี้ เฮ้ยอ่ะปืนนี่กว่าปืนพก ปืนนี้มันเป็นปืนวิว4นะ ไอ้เป็นปืนลูกซองนี่ว่าปืนลูกซองอะ ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเก็บปืนนี้ก่อน มันยิงระเบิดให้ด้วยโคตรเท่ เกราะเราพอแล้วอ่ะไปแล้ว มันสามารถใช้เครื่องเจ็ตของเราเนี่ยได้2ครั้งว่ะอันนี้ใช้ได้2ครั้งแล้วเนี่ยไหมสไลด์2ครั้งสังเกตฝ่ามือดีใช่ไหมมันใช้ได้2ครั้งมีคนล้ม <laughs> ตายซะเนาะ แตก อ่ะอ้าวเฮ้ยอะไรวะ อุ้ยขอบคุณครับ อยากได้ scope อะหา scope ก่อนนะ ระเบิดเก็บไว้โอเคโอเค ก็พยายามโอ้ โทนี่สตาร์ค โอเคเปิดกล้องก่อน เฮ้ยเจออะไรไม่รู้ เฮ้ยนี่มันไอ้นี่นี่เราสามารถเรียกไอ้นี่มาได้นะเนี่ย War Spider อย่าบอกว่าไอ้คือตัวนั้นนะ หุ่นยนต์ War Spider เฮ้ยตรงนี้เดี๋ยวเรียกหุ่นยนต์ตรงนี้ก่อน มา ไอ้เชี่ยโคตรเท่ดู เหี้ยนี่ spider เหรอวะเนี่ย เหมือนตะกแตนมากกว่านะ ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าเกม Battle Royale เนี่ย เกมนี้เนี่ยไม่เหมือนใครแน่นอนแม่งขี่หุ่นยนต์ได้ด้วยไปไงมึงดูหุ่นยนต์กูกระโดดได้ด้วย รู้สึกว่ามันกระโดดขึ้นบ้านไม่ได้นะ ใช่ป่าวะลองดูนะ อุ้ยกระโดดได้ด้วย เฮียโคตรเอาเลยเดี๋ยวกูเก็บปืนก่อน
2,000 years later.
เฮ้ยมันช้าว่ะเดี๋ยวลองเอาคันนี้ดิลองอันนี้ อันนี้มันจะไวกว่า นี่ เฮ้ยไวกว่าจริงด้วยเฮ้ย เฮียเท่อันนี้ก็ที่ ดูหุ่น Star Wars กระโดดได้โอเคกระโดดได้กระโดดได้ เฮ้ยใครอะใครอะ ใครยิงมาวะ ใครวะ อ๋อนี่ยิงรัวเฮ้ยปืนรัวโคตรเท่เลยว่ะเฮ้ย แต่มันจะยิงเรื่อยๆนะ เอาดิมาดิมาดิมาดิ ต้องจุกหลบต้องจุกหลบต้องจุกหลบ ว้า เฮ้ยเหี้ยนี่มันเหี้ยนี่โคตรมันเลย เหี้ยโคตรมันเลยปืนแม่งมันจัดเฮ้ยอะไรวะ อันนี้คืออะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเราดวลกับใครอยู่วะแป๊บนึงนะ ใครวะ ยิงอะไรอยู่อะ ไอ้เหี้ยมันจัด เชี่ยนี่แม่งมันจริงเก็บของอะไรบอกว่าวะกูอยู่อย่างเงี้ยกูไม่อยากลงเลย สโคปไม่เอาเพื่อนไม่เอาอะไรเลย คือตอนนี้กูไม่กลัวอะไรงั้นนะถ้ากูอยู่บนหุ่นตัวเนี้ยนะแต่กูไปเอาพยาบาลก่อน ขอแค่พยาบาลบอกอ๋อสวยเลยพยาบาลมาแล้ว นี่แม็กสามแม็กสาม กระสุนโอเคเจ๋ว
Lesser 8x scope here.
พยาบาลพอพยาบาลพอ เชี่ยงจ้าป่ะดู <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้หุ่นนี่โคตรมันเลยว่ะเฮ้ยมีคนอยู่นู้นมีคนอยู่นู้น เฮ้ยมันเหลือคนเดียวนี่ว่าเพราะว่ามันเหลือ3ตัวไงเราฆ่าไป9ตัวเกมเนี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่เราที่หนึ่งอะเพื่อน เราสู้เราไม่ได้หรอก จริงๆคือคุณตัวนี้แม่งโคตรโกงเลยแต่ว่ามันก็ไอ้นี่อยู่นะเฮ้ยยังไงมันมีคนมาเว้ย วิ่งกลับมาดิ ไม่สู้ได้ไงวะ สู้ได้ไงสู้ได้ไง เฮีย ไอ้เฮียโคตรมันน่ะเฮ้ย เฮียเป็นเกมนี่แบบกูไม่เคยเล่นเลยนะแบบนี้เนี่ย เฮียมันขี่หุ่นยนต์ได้แล้วหุ่นยนต์นี่คือมีทั้งไอ้ปูเมื่อกี้นี่ไหมมีรถมอเตอร์ไซค์มันมีอันนี้ด้วยอ่ะไอ้เฮียโคตรเท่เลยเกมนี้ <laughs> เฮ้ย นึกว่าอะไรเอาแบบจริงจังวะใช่ป่ะเราฝึกจริงจังนะต้องลงแข่งโปรลีกแล้วป่ะแบบนี้เนี่ย โอ้ล่างหัวคมๆเลยอ่ะคนเดียวเก็บไป10ตัว อุ้ยสนุกนะเฮียเกมนี้สนุกมากนะ คือมันแบบเฮียมันผสมผสานหลายเกมมากแต่ว่ามันก็ลงตัวอยู่เพราะว่าอย่าลืมนะว่าเรามันไม่ได้มาแบบเป็นทีมไงคือเกม Battle Royale แบบบางเกมมันก็ไม่ต้องมาเป็นทีมนะมันต้องใช้ skill แต่ตัวใช่ป่ะแต่นี้เนี่ยมันเล่นคนเดียวได้คือปืนแต่ละกระบอกเนี่ยมันก็จะมีความสามารถของปืนนั้นอะอีกย่อยหนึ่งอะ เป็นลูกเล็กอะมันมีลูกเล็กกับลูกใหญ่ด้วยเอ้ยดีนะปืนนะมีหลาย skin นะนี่เห็นไหมพวกเรามันจะมี skin ด้วยนะปืนเนี่ยก็ล้ำๆกันเลยสวยๆกันเลยเห็นไหม อันนี้ยังไม่เปิดนะเนี่ยโอ้โหดูดีโคตรเท่เลย เชี่ยเฮ้ยสนุกว่ะนะเนี่ยปืนลูกซองก็มี skin นะเนี่ยมีตะกง skin เห็นไหม คือปืนนี่มันสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะเนี่ยมันก็ up level ไปไหมเนี่ยเวล2ก็มีอะไรเสถียรขึ้นเนี่ยเวล4อัตรายิงเวล10 10เนี่ยเห็นไหมเสถียรภาพก็คือปืนสามารถอัพเวลได้ด้วยนะอันนี้ เนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูคลังให้ดูหน่อยกว่านะพวกเราคือน่าสนใจมากเกมนี้ไม่ใช่แค่แบบ ไอ้นี่อย่างเดียวเนี่ยเห็นไหมเครื่องเจ็ตอันนี้คือเครื่องเจ็ตที่เราใช้ในตอนที่เราแบบ landing ลงมาคือมันเปลี่ยนปรับเปลี่ยนได้เยอะมากเกมนี้นะเนี่ย ถ้าเรามาดูคลังเราอะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้เป็นกระเป๋า แต่จริงๆมันคือ jetpack กันแหละมันคือ jetpack อันเนี้ย แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นยานที่เราเอาไว้ตอนเข้าเกมนะ ส่วนที่สามเป็นเอฟเฟกต์ jetpack เนี่ยแม้มันสามารถเลือกได้ด้วยอ่ะก็อันนี้มีขายด้วยนะเนี่ยอันนี้ที่ผมมีนะไอดีนี้ ไงโหโคตรสวยเห็นไหม <laughs> คือมันแต่งได้เยอะจัดเลย และนี่เนี่ยมันสามารถเอามาทำบ้านได้ด้วยนะเกมนี้เนี่ยทำบ้านได้ด้วยนะตกแต่งแบบตกแต่งห้องอ่ะ อันนี้เป็นกล่องที่เราได้มาเอาก็เปิดได้เดี๋ยวเปิดก่อนเผื่อได้ของดี ว่ะอันนี้ไม่ได้อะไรเลยอันนี้เป็นกล่องธรรมดาแน่นอน ได้มา8กล่อง ว้ายได้ตังค์มานิดนึง นะอ่ะอันนี้ก็เป็น คร่าวๆนะสำหรับคลังแล้วก็พวกอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็เป็นร้านค้านะครับร้านค้านี่ก็สามารถซื้อของได้นะตัวละครนี่ผมซื้อมาหมดแล้วนะช่วงนี้มันลดราคาพอดีเลยก็เลยเก็บมาหมดทุกตัว คือแต่ละตัวเนี่ยอย่างที่เล่าไปนะบางตัวเนี่ยเลือดก็เยอะบางตัวก็วิ่งไวอะไรเงี้ยเข้าใจไหม อย่างตัวนี้เนี่ยมันก็เนี่ยไหมวิ่งไว310เลือด120เห็นไหม เนี่ยตัวนี้ก็วิ่ง110เงี้ยวิ่ง310คือตัวละครมันก็จะ stat ไม่เหมือนกันอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะว่าเราจะเล่นแนวไหนนี่ภาพก็สวยงามไหมดูตัวละครดิ เนี่ยสาวๆผมชอบนี่มาก โหขี่มอไซค์ อันนี้เป็น skin นะอันนี้ skin มี skin ด้วย ในแต่ละตัวก็มี skin เนี่ย นางฟ้าเนี่ยนี่ก็มี skin นะเราให้ดูสาวๆอย่างเดียวกว่า คือตัวละครเยอะมากนะครับตัวละครเยอะมากเนี่ยดูดิ ประมาณกี่ตัว27ตัวก็แล้วแต่เราจะชอบเลยนะว่าเราจะเล่นตัวไหนตัวละครตัวไหนนะครับก็บอกเลยว่าภาพเกมนี้นี่ผมบอกเลยว่าไม่ได้มาเล่นๆเลยดูดิเอฟเฟกต์สวย เฮ้ยเขาไม่เล่นในเกมมีอะไรใหม่ๆให้ทำเยอะเลย แค่วิ่งหนีลูกปืนกันเองนี่ก็เหนื่อยแล้วนะ เฮ้ยเกมนี้สนุกสนุกว่ะสนุกเลยอ่ะอันเนี้ย นะ เฮ้ยนี่เราเองได้นี่แล้วเข้าแซงตันได้แล้วคือไอ้แซงตันเนี่ยมันจะเป็น เขาเรียกว่าที่พักของเรานะครับเราก็สามารถชวนเพื่อนเราได้ นี่ นะครับเราสามารถแต่งบ้านได้นะอันนี้เป็นบ้านที่เป็นบ้านของเรานะครับเขาเรียกว่าแซงตันเฮ้ย ไม่ธรรมดานะเว้ยเกมนี้เห็นไหม เฮ้ยแล้วเราสามารถเชิญเพื่อนมาได้ด้วยไหมถ้าเรามีเพื่อนเราก็กดเชิญเพื่อนมาได้เลยอ่ะมีไมค์มีเมยเปิดคุยได้นะ เรามาพักผ่อนที่บ้านเราได้ นะครับเฮ้ยเท่ว่ะเกมนี้ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ farlight84 พวกเราโอ้โหบอกเลยว่าเกมนี้นี่เปิดโลกเลย นะเป็นเกมแนว Battle Royale ที่เปิดโลกจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธที่ล้ำยานพาหนะนะใช้ได้จริงด้วยไม่ใช่ว่าแบบโกโก้เท่ๆนะเว้ยหุ่นยนต์เนี่ยคือมันตามฆ่าคนได้จริงอะ่ะเมื่อกี้ก็ยิงกันให้ดูอยู่ใช่ไหมก็ได้ที่หนึ่งกันไปแล้วก็มีหมวดย่อยๆก็สนุกนะหมวดย่อยแต่ว่าเดี๋ยวน่าจะมีเยอะกว่านี้น่าจะอัปเดตมาภายหลังนะสำหรับหมวดอื่นที่จะตามเข้ามาเนี่ยโอ้ผมบอกเลยว่าเกมนี้ไม่ธรรมดานะสำหรับ farlight84 ก็สำหรับใครที่อยากลองเล่นเกมใหม่ๆนะ Battle Royale แบบใหม่ๆอะไรเงี้ยอยากไอ้พวกที่อยากแหวกแนวกับเพื่อนเนี่ยแนะนำในเกมนี้นะครับ farlight84 มาเล่นกันเยอะๆนะเปิดให้จองลงทะเบียนได้แล้ววันที่ 24 พฤษภาคม ดาวน์โหลดวันแรกเนี่ยวันที่ 21 มิถุนายนเดือนนี้นั่นเอง พร้อมรับของขวัญจองลงทะเบียนสุดพิเศษด้วย เฮ้ย เข้ามาโหลดเล่นกันเยอะๆนะเกมนี้สนุกสนุกจริงๆ ดูจากคลิปนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมพวกเราอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ข้างล่างด้วยแล้วกันนะนานๆจะมีเกมใหม่ๆแนว Battle Royale นะมีเกมมือถือด้วยย้ำอีกรอบนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างนะจ๊ะ แล้วก็โหลดกันมาเยอะนะวันโหลดก็มาเล่นกันเยอะๆแล้วกันนะขอให้ทุกคนสนุกสนานกับเกมนี้แล้วกันสำหรับ farlight84 นะจ๊ะส่วนตอนนี้ผมก็ขอตัวพักกันก่อนแล้วกันนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ขอให้ดูหุ่นยนต์ยิงไก่